เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
อยู่ไหน ร้านอะไร ร้านอาหารวังมุกค่ะ อยู่ที่บางแสนค่ะ เราจะมาทานอาหารเช้าค่ะ
<laughs>
อาหารทะเล ไป
ไปกัน ฮาน่าอันนี้น้ำอะไรคะ น้ำทะเล
น้ำทะเลค่ะ มีขยะแล้วมีขยะ
มีขยะด้วยนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูทะเลพัทยากัน
อันนี้อันนี้เรือประมงนะลูก เรือประมง
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่พัทยานะคะ แต่เรามาแวะทานข้าวกันที่บางแสนค่ะ
ที่วังมุกค่ะ
ที่ร้านอาหารวังมุกนะคะ นี่นะคะ ระหว่างรออาหารนะคะ น้องฮาน่าร้อนมากค่ะเนี่ย
เอาน้ำแข็งถู
เอาน้ำแข็งถูตัวเองไปแล้ว
อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะเอาน้ำแข็งถูอ่ะถูขา
เด็กอะไรขี้ร้อนเอาคุณป๋าให้อ่ะถูถูอ่ะ
อ่ะถูไป
โอ้ยเห็นจูจูแล้วเนี่ย เอาถูแล้วไปกินไม่ได้
อ่ะไม่คิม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 ไอ้ไม่ไม่คืนจะคืนไปทำไมล่ะ เขาถูแล้วเขาไม่คืน
อานะ
มั่วจริงๆ
ตอนนี้อาหารมาบ้างแล้วนะคะ
ถูตัวเอง
พี่ปอรออาหาร เป็นอันนี้คือ
นิ่ม
ปูนิ่มทอดกระเทียม ปลาสำลีขาดไม่ได้เลยค่ะคะเมนู หลักอร่อยมากที่นี่
ยอดฮิต
แล้วก็มีจอ
ไม่มีขายที่ไหนเลย
เดี๋ยวเรารออาหารอีกสองอย่างจะเป็น
ที่อื่นก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่ปลาสำลี
เหรอคะ
ปลาที่หลายที่แล้ว
นะฮันนี่ลองจานนะลองชิมสิลูก โอ้ก็ใช่ย่อยฮันนี่ก็ใช่ย่อยโอ้ฮันนี่ก็ตักมันกัน
รู้จักของก่อนไหม อาน่า
ฮันนี่ก็จะเอากรอบๆแล้วลูกรอข้าวผัดก่อนรอข้าวผัดกับไข่เค็มก่อนอ่ะอะไรอะไรอะไร เอาอะไรอะไรอะไร
กินน้ำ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 
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอลูกไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ดมันไม่มีเผ็ดเลย
เดี๋ยวรออาหารอีกก่อนเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กิน เดี๋ยวคุณปา เอาดูพี่ปาดอมนะ <laughs> พี่ปองงว่าน้องเป็นอะไร จ้อปู อร่อยไหมลูก จ้อปูใช่ไหมโอ้ร้อนร้อนร้อนไหนพี่ป๋าดูหน่อย ป๋าสั่งจ้อปูหรือจ้อกุ้ง
มันมีอย่างเดียว
ปูมันมีอย่างเดียวมันเป็นจ้อปูค่ะลูก คุณป๋าใส่แล้วค่ะหิวค่ะ
ไม่กุ้งไม่ใช่หรอก
นี่ค่ะฮาน่า กินแอบดูโทรศัพท์ไปด้วย
ใส่นี่ไปได้ไงฮะนะ
มาแล้วค่ะ อาหารมาครบแล้วนะคะ หมึกผัดไข่เค็มค่ะสีสวยมากค่ะอร่อยมากค่ะข้าวผัดมาก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะนี่นะคะ ผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีนะคะอาหารที่นี่เขาอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะคะ กินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะ แล้วฮานะก็กินไอติมหมดไปสองอันเลยนะคะ กินไอติมไหม กินไอติมยัง อันนี้ก็กินไอติมหมดไปแล้วหนึ่งอัน ปอก็กินไอติมแล้วนะคะ
แต่ป๋าชอบปลาสำลีมากเลย
เดี๋ยวรอบหน้านะคะหนุนคุณป๋าบอกคุณป๋าชอบปลาสำลีมาก คุณป๋ากินไม่หยุดเลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเราผ่านมาอีกเราก็จะมาแวะทานกันอีก โอเคไหมลูก วันหลังลูกโตขึ้นมาจะได้รู้ว่า นี่ไงคุณป๋าพามากินร้านนี้ ใช่ไหมฮานินฮานินจำได้ไหม ได้ โอ้โอเคค่ะ งั้นเราขอจบคลิปกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ค่อยจะ
บ๊ายบาย
ที่สวนนะคะ
ฮาน่าบ๊ายบายยัง
อ๋อ เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ